ทราบเลย สวัสดี Echo 24 X-ray Echo Quebec โอ้ตะขนาดไง ชนกันแล้ว ใจร้อน เดี๋ยวจะเอาคลิปไปให้ดู E24 XEQ X3YXT ฝนตกโคราช ระลืมระลืม
3กว่าครับ Hotel Yankee Yankee X-ray Tango ตกน่าจะตกทั่วประเทศนะพี่ ที่นี่ก็ตกตั้งแต่เมื่อวานนะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงมาถึงเวลานี้ก็ยังตกอยู่เลยครับผมยังไงก็ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังครับ
น่าจะขอโทษเขาสักคำก็ไม่ขอโทษ